ที่หาดเขาเต่าเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว หลังจากที่แสงสีฟ้าปรากฏ ย่าของเมฆในวัย ยี่สิบสอง ปี เธอได้นั่งชมพระอาทิตย์ขึ้น ข้างๆกันมีชายคนหนึ่งที่ปูเสื่อนั่งดูดวงอาทิตย์ขึ้นเช่นกัน ชายคนนั้นหันมาหาย่าของเมฆ เขาพูดออกมาให้ย่าของเมฆฟังว่า แสงนั่นสวยมากจริงๆ ตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยพบหรือเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยเมื่อได้ฟังอย่างนั้นย่าของเมฆก็ตอบกลับชายคนนั้นไปว่า นี่คงจะเป็นแสงแห่งอธิษฐาน แสงที่พาคำอธิษฐานของเธอไป ชายคนนั้นเมื่อได้ฟังเขาก็พูดกับย่าของเมฆไปอีกว่า ถ้างั้นแสงนั่นก็คงพาคำอธิษฐานของเขาไปด้วยเช่นกัน พอทั้งคู่ได้ถามถึงคำอธิษฐานของกันและกัน พวกเขาก็ได้รู้ว่าเป็นคำอธิษฐานที่เหมือนกันคำอธิษฐานที่ปรารถนาให้คนอื่นๆมีความสุข แรงอธิษฐานของทั้งคู่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ สองความปรารถนากลายเป็นหนึ่งคำอธิษฐาน การตัดสินใจของชายผู้เจ็บปวด ที่โขดหินในหาดทรายน้อย ปลายฝนและอาแดงนั่งดูดาวด้วยกัน ในตอนที่ทั้งคู่จูบกัน แสงสีฟ้าปรากฏต่อหน้าของปลายฝนและอาแดงเป็นแสงที่สวยงามราวกับโลกแห่งแฟนตาซี มันได้ลอยขึ้นฟ้าไปอย่างที่ชายคนนั้นและภรรยาของเขาเห็นไม่มีผิด ปลายฝนหันไปพูดกับอาแดงว่า มันสวยจริงๆด้วย สวยงามมากๆเลย ตอนนี้ฉันพอจะรู้แล้วหรอว่า แสงนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง งานของปลายฝนได้เสร็จลงแล้วเพราะเธอรู้แล้วว่าแสงนี้จะปรากฏต่อหน้าผู้ที่อธิษฐานพร้อมกันเท่านั้น และการอธิษฐานนี้มีเงื่อนไขที่ว่า ความปรารถนานั้นต้องทำเพื่อผู้อื่นไม่ใช่ความปรารถนาของตัวเอง ในกรณีของชายคนนั้น คนที่เขาอยากมีลูกมาตลอด เขาปรารถนาเพียงแค่อยากให้คนรักมีความสุข ยอมทิ้งสิ่งที่ตนต้องการจะมีไป และยอมรับได้ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วส่วนภรรยาของเขานั้นปรารถนาที่จะให้สามีได้มีความสุข เธอรู้ดีว่าสามีของเธอต้องการอยากจะมีลูก ความสุขของเธอก็คือการได้เห็นชายคนรักมีความสุข เธอจึงอธิษฐานไปอย่างนั้น จนกลายเป็นคำอธิษฐานเดียวกัน ทำให้เกิดลูกชายของทั้งคู่ขึ้นมา ในกรณีย่าของเมฆ เธอปรารถนาที่จะให้ชายหนุ่มและหญิงสาวได้สมหวังในความรักนั่นเป็นความสุขของเธอที่ได้เห็นเช่นนั้น ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆเธอก็ปรารถนาสิ่งเดียวกัน จึงทำให้แรงอธิษฐานของทั้งคู่กลายเป็นหนึ่งเดียว คำอธิษฐานนั้นส่งผลให้เธอและชายหนุ่มคนนั้นได้รักกัน ในกรณีของอาแดงและเจ้าผักบุ้ง อาแดงเป็นคนที่ไม่มีความต้องการอะไรเลย จนได้มาพบกับเจ้าผักบุ้ง เขาปรารถนาที่จะให้มันได้มีเพื่อน มีเจ้าของที่รัก ส่วนเจ้าผักบุ้งเองก็ปรารถนาที่จะให้อาแดงมีเพื่อน มีคนรัก มีสิ่งที่เขาต้องการเหมือนคนทั่วไป ความปรารถนาของทั้งสองทำให้เกิดแรงอธิษฐาน ส่งผลให้ปลายฝนได้มาเป็นเจ้าของของเจ้าผักบุ้ง ส่วนอาแดงก็ได้พบกับคนที่ตัวเองรักอย่างปลายฝน พอสรุปได้อย่างนั้น ปลายฝนก็รู้ตัวเองแล้วว่างานของเธอจบลงแล้ว สกู๊ปที่น่าสนใจเรื่องนี้อาจจะได้อยู่ท้ายๆของนิตยสาร แต่สำหรับปลายฝนแล้ว มันทำให้เธอได้พบกับอะไรหลายๆอย่าง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตเธอเลยก็ว่าได้ ปลายฝนเขียนเรื่องราวทั้งหมดไว้ในไดอารี่ เธอค่อยๆพูดขึ้นกับอาแดงว่า อาทิตย์หน้าฉันคงต้องกลับไปที่กรุงเทพแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าจะได้มาที่นี่อีกไหม อาแดงหันหน้ามามองปลายฝนที่กำลังพูด ตัวของเขาเองก็รู้ดีว่าสักวันหนึ่งปลายฝนก็ต้องจากไป เพราะเธอก็มีสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ฝัน ความมุ่งมั่นของเธอที่ไม่อาจทอดทิ้งได้ เขาเอามือข้างหนึ่งของปลายฝนมากุมเอาไว้ แล้วพูดออกไปว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ที่นี่ก็คือบ้านของคุณเสมอนะ เจ้าผักบุ้ง คุณก็ยังคงเป็นเจ้าของของมัน ปลายฝนค่อยๆหันหน้ามาหาอาแดง พร้อมกับยิ้มเบาๆ แล้วเธอก็ถามอาแดงไปว่า แล้วคุณล่ะ อาแดงมองตาของปลายฝนสักพัก ไม่นานเขาก็ตอบกลับไปว่า เป็นของคุณ ผมจะเป็นของคุณเสมอไป คลื่นลมทะเลส่งเสียงเป็นพยานรักของคำพูดนั้นที่เอ่ยออกมา แสงจันทร์ที่ส่องสว่างวันนี้กลับให้ความอบอุ่นเหมือนพระอาทิตย์ ดวงดาวที่หรี่แสงระยิบระยับ เหมือนแสงเทียนในงานวิวาห์ ปลายฝนพูดกับตัวเองในใจว่า ไม่รู้ว่าทำไมคนเราถึงต้องมีความรัก ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แม้แต่คนที่มีความรักก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ความรักของบางคนก็สมปรารถนา แต่สำหรับบางคนก็พลัดพรากจากกันด้วยหลายๆเหตุผล ไม่ว่าจะอธิบายยังไง หาสาเหตุยังไง มันก็ไม่เป็นที่พอใจกับทุกคน ความรักนั้นเกิดขึ้นในโลกของคนสองคน คงเป็นมากกว่าความสมใจในหลายสิ่งหลายอย่างร่วมกัน ความรักคล้ายกับชีวิตมีเกิดขึ้นและก็ดับไปตามกาลเวลาที่เหมาะสม คงบอกไม่ได้ว่าจะถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ เมื่อความรักเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันก็ย่อมจากเราไปตามธรรมชาติเช่นกัน หลายคนที่ทุกข์ใจเพราะความรักมักจะวกวนอยู่กับความคิดที่ไม่เป็นอย่างใจหวัง คนพวกนั้นอาจลืมไปแล้วว่า ความรักก็เป็นอย่างนั้น มีเกิดขึ้นและดับไปเป็นเรื่องธรรมดา เพราะทุกอย่างมีเหตุและผลของมันเอง สำหรับคนบางคนที่ไม่เคยมีความรัก แค่ลองเปิดใจให้กว้าง ครั้งหนึ่งความรักก็จะเลือกเกิดขึ้นกับเราในสักวัน สุดท้ายแล้ว ฉันเองก็ไม่ขอให้มีรักที่สมปรารถนา แต่ขอมีใครสักคนที่รักฉันอย่างจริงใจก็พอ เมฆเปิดที่หน้าถัดมาของไดอารี่ปลายฝน แต่ก็พบว่าเป็นกระดาษเปล่าที่ไม่มีอะไรเขียนอยู่เลย หน้าถัดไปอีกสองสามหน้าก็ไม่มี คำถามในหัวของเมฆตอนนี้ก็คือ ทำไมไดอารี่ถูกเขียนไว้แค่นี้ หรือบางทีหญิงสาวที่ชื่อว่าปลายฝนอาจจะหยุดเขียนแล้วก็ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม แต่อย่างน้อยเมฆก็ได้รู้แล้วว่า อาแดงเคยมีคนรักที่ชื่อว่าปลายฝน คนคนนั้นเคยอาศัยอยู่ที่บ้านรับอรุณ เมฆพูดขึ้นกับตัวเองว่า ถ้าเป็นอย่างที่ไดอารี่เขียนไว้จริงๆ อาแดงก็ไม่น่ารังเกียจเจ้าทรายเลยนี่ ควรจะรักมันด้วยซ้ำ ถ้ามันเป็นลูกของเจ้าผักบุ้ง เมฆปิดไดอารี่ปลายฝนลง แล้วรีบเข้านอนทันที เพราะนี่ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว เช้ารุ่งขึ้นหลังกินข้าวเช้าเสร็จ เมฆตัดสินใจเดินไปที่บ้านรับอรุณอีกครั้ง เผื่อว่าจะเจออะไรที่เป็นคำตอบได้อีก ระหว่างทางที่เดินไปนั้น เมฆได้มองเห็นใครคนหนึ่งยืนอยู่บนโขดหิน พอเข้าไปใกล้ๆ เมฆก็รู้ทันทีว่าเป็นอาแดง อาแดงยืนมองไปอีกฝั่งของทะเล เมฆเดินเข้าไปถามอาแดงว่า อาครับ มายืนทำอะไรที่นี่คนเดียว เมื่อได้ยินเสียงเมฆ อาแดงก็หันมาหา แล้วตอบเมฆกลับไปว่า อาแค่มายืนรับลมน่ะ เมฆเดินมายืนข้างๆอาแดง แล้วยืนรับลมเป็นเพื่อนกัน ไม่นานนัก เมฆก็ตัดสินใจพูดกับอาแดงไปว่า หญิงสาวคนนั้นเธอไปไหนแล้วเหรอครับ คนที่อาบอกว่าเป็นหญิงสาวที่มาพร้อมกับฝนน่ะ อาแดงมีแววตาที่โศกเศร้าอย่างเห็นได้ชัด แล้วตอบกลับเมฆไปว่า ปลายฝน เธอคนนั้นชื่อว่าปลายฝน พอได้ยินอาแดงตอบ เมฆก็คิดในใจขึ้นมาทันที ใช่จริงๆด้วย หญิงสาวคนนั้นเป็นคนรักของอาแดง อย่างที่ไดอารี่เขียนไว้ จากนั้นอาแดงก็เล่าต่อไปว่า ปลายฝน เธอเป็นนักข่าว เป็นคนรักของอา แล้วก็ยังเป็นเจ้าของของเจ้าผักบุ้งด้วย แต่ว่า เธอเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว เมฆถึงกับตกใจมากๆที่จู่ๆอาแดงก็เล่าขึ้นมาแบบนี้เพราะเพิ่งจะได้อ่านไดอารี่ของปลายฝนมาเมื่อคืน แต่ก็อาจเป็นไปได้เพราะในไดอารี่นั้นไม่ได้ถูกเขียนต่อแล้ว มีหลายๆหน้าที่เหลือว่างอยู่ เมื่อสรุปได้อย่างนั้นเมฆก็ถามอาแดงต่อไปว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอครับ อาแดงยังคงมองไปที่ทะเลอยู่แบบนั้น น้ำตาของเขาเริ่มปริมๆพร้อมจะไหลออกมาได้ทุกเมื่อเขาเล่าให้เมฆฟังต่อไปว่า อุบัติเหตุน่ะวันนั้นปลายฝนต้องกลับกรุงเทพเพื่อนำข้อมูลนิตยสารไปเสนอบก.อาเลยขับรถไปส่งอยากจะทำอะไรเพื่อเธออีกหน่อยไม่รู้ว่าเธอจะได้กลับมาเที่ยวที่นี่ที่หัวหินอีกไหม แต่ก็ไปไม่ถึง มีรถกระบะเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนมาชนรถของอา อาและปลายฝนได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่กว่าจะได้สติอีกทีก็ปาไปเป็นอาทิตย์แล้ว หมอบอกกับอาว่าปลายฝนอาการสาหัสเกินไป เธอสิ้นใจก่อนจะมาถึงห้องฉุกเฉิน ทีมแพทย์พยายามสุดความสามารถแล้ว อาแดงเล่าไปพร้อมกับมีหยดน้ำตาที่ไหลออกมา เขาเศร้าใจกับเรื่องนี้มาตลอดเป็นความรู้สึกที่ไม่อาจจะมีใครเข้าใจความรู้สึกของการโดดเดี่ยวและสูญเสีย อาแดงเอามือขึ้นมาปาดน้ำตาแล้วเล่าให้เมฆฟังต่อไปว่า ตอนที่พักฟื้นอยู่โรงพยาบาล ย่าของเราก็บอกกับอาว่าเจ้าผักบุ้งน่ะมันนอนรออาอยู่ที่โขดหินตลอดมันไม่ยอมกินอะไรเลย นั่งและนอนรออยู่แบบนั้นไม่ไปไหน วันหนึ่งมันก็ตายลง ตรงที่มันตายเต็มไปด้วยผักบุ้งทะเลและดอกผักบุ้งทะเลที่ขึ้นมาเป็นจำนวนมากหรือว่าสายสีชมพูที่เมฆเห็นนั่นแหละ เมฆที่ได้ฟังเขาก็พอจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วตอนนี้เขาเข้าใจความรู้สึกของอาแดงที่เป็นอยู่ความเจ็บปวดในครั้งนั้นค่อยๆกัดกินจิตใจของอาแดงไปทีละนิดอาแดงค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เมฆ เขานั่งลงแล้วจับที่ไหล่ของเมฆพร้อมกับพูดไปว่า เมฆพอจะเข้าใจคำพูดของอาแล้วใช่ไหมการสร้างความสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องง่ายแต่การละทิ้งความสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องที่ยากมากต่อให้ใครคนหนึ่งจากไปชั่วชีวิตแต่ความสัมพันธ์นั้นก็ยังคงอยู่ เรื่องของเจ้าทรายน่ะถ้าเมฆไม่สามารถดูแลมันได้ดีเป็นเพื่อนเล่นกับมันได้ตลอดก็อย่าสร้างความสัมพันธ์กับมันอีกเลยนะสัตว์เลี้ยงมันไม่ใช่แค่ของเล่นที่นึกอยากจะเล่นสนุกก็มาหาได้หรืออยากจะทิ้งก็จากไปเลย เวลาที่เมฆเหงาก็ยังมีมันเป็นเพื่อน แต่ถ้าวันหนึ่งมันต้องเหงา เมฆล่ะจะเป็นอะไรให้มันได้บ้าง อาแดงพูดกับเมฆด้วยแววตาที่ดูจะจริงจังมากๆเชิงไม่ใช่การบังคับแต่เป็นการขอร้องซะมากกว่าตอนนี้เมฆรู้แล้วว่าอาแดงไม่ได้เกลียดเจ้าทรายเลยสักนิดแต่เพียงแค่ห่วงความรู้สึกของมันมากเท่านั้น ไม่ผิดเลยที่อาแดงจะรู้สึกแบบนี้เพราะสิ่งที่อาแดงเจอมานั้นทำให้เขาไม่กล้าที่จะสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ทำความรู้จักกับใครเลยด้วยซ้ำ มันทำให้อาแดงดูโดดเดี่ยวเย็นชา หมดความต้องการในชีวิตเมฆค่อยๆน้ำตาซึมออกมาทีละนิดเขาคิดในใจว่าหากไม่ได้ช่วยอาแดงในตอนนี้ทุกอย่างอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้เขาได้ปัดมือของอาแดงที่จับไหล่อยู่ทิ้งไป แล้วพูดอย่างเสียงดังขึ้นมาว่า ผมรู้นะครับว่าอาก็แบกความรู้สึกอะไรไว้หลายๆอย่างไม่เคยมีสักวันที่อาจะลืมผู้หญิงคนนั้นเจ้าผักบุ้งและความเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตไปแต่อาก็ยังมีผมพ่อแล้วก็ย่าไงครับสิ่งที่เสียไปแล้วเราไม่สามารถนำมันกลับคืนมาได้ ผมเองก็ไม่อยากเสียอาที่น่ารักของผมไป ไดอารี่ที่ผู้หญิงชื่อปลายฝนเขียนไว้ ผมอ่านจนหมดแล้วถ้าน้าปลายฝนยืนอยู่ตรงนี้ตรงที่ผมยืนอยู่ผมเชื่อนะครับว่าเธอก็จะขอร้องเหมือนผม ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากจะให้ชายคนรักทุกข์ใจไปตลอดชีวิตหรอกครับ เมฆพูดไปด้วยพร้อมกับเอามือจับที่เสื้อของอาแดง เมฆร้องไห้ออกมาด้วยคำพูดทั้งหมดที่บอกไป อาแดงตกใจมากกับคำพูดที่เมฆบอกมา เพราะเมฆได้พูดมันออกมาด้วยความรู้สึกจริงๆเมฆยังคงพูดต่อไปเรื่อยๆอาช่วยกลับมาเป็นอาแดงที่น่ารักของผมเถอะนะครับผมขอร้อง หลังจากที่เมฆพูดจบอาแดงก็ดึงเมฆเข้ามากอดแล้วลูบหัวของเมฆเบาๆเพราะไม่เคยมีใครเลยที่เข้าใจความรู้สึกของเขาในตอนนี้ความรู้สึกที่เขาแบกรับและเก็บไว้ในใจมาตลอด กลางดึกของคืนนั้นที่บ้านย่าของเมฆอาแดงนั่งลงที่ม้าหินอ่อนข้างบ้าน เขานั่งมองท้องฟ้าและคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆอย่าง ไม่นานก็ได้หยิบบุหรี่ขึ้นมาและกำลังจะจุดระหว่างนั้นย่าของเมฆก็เดินเข้ามาคุยด้วยอาแดงที่เห็นแบบนั้นเลยเก็บบุหรี่เอาไว้เหมือนเดิม แล้วก็ถามย่าของเมฆไปว่า แม่ครับนี่ก็ดึกมากแล้วนะยังไม่นอนอีกเหรอย่าของเมฆค่อยๆนั่งลงที่ม้านั่งพร้อมกับกล่องอะไรบางอย่างแล้วก็พูดกับอาแดงว่า คิดถึงเหมือนกันนะปลายฝนน่ะ แล้วย่าของเมฆก็เปิดกล่องออกมา ข้างในนั้นเต็มไปด้วยกระดาษที่ถูกจดสูตรอาหารเอาไว้เป็นสูตรอาหารที่ย่าของเมฆตั้งใจจดไว้ให้ปลายฝนโดยเฉพาะเพราะอยากให้ปลายฝนและอาแดงช่วยกันทำอาหารกินกันเอง ก็ปลายฝนเคยบ่นไว้เหมือนกันว่าปกติเธอกินแต่อาหารเดลิเวอรี่ ในกล่องนั้นยังมีรูปใบหนึ่งวางอยู่ด้วยเป็นรูปของอาแดงปลายฝนและเจ้าผักบุ้ง ตอนที่มาถามเรื่องแสงสีฟ้าปลายฝนได้เอารูปใบนี้มาให้กับย่าของเมฆไว้ดูเล่น แล้วย่าของเมฆก็พูดกับอาแดงไปอีกว่า แดงรู้ไหมลูกว่าความพิเศษของรูปนี้คืออะไร ตั้งแต่แม่รู้จักลูกมาทั้งชีวิตนี่เป็นรอยยิ้มที่ดูมีความสุขที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาตอนที่พ่อของแดงจากแม่ไป วินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาแม่ก็ยังอยู่ด้วยตลอดแต่ว่าพ่อของเราน่ะไม่เคยจากแม่ไปไหนเลยนะเขายังคงอยู่ในความทรงจำนี้คอยให้กำลังใจเป็นแสงนำทางเป็นแรงยึดเหนี่ยวให้แม่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและแม่ก็เชื่อว่าเขาคงดีใจที่เห็นแม่เป็นแบบนี้ไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวเองไป ย่าของเมฆจับมือของอาแดงมาวางไว้บนโต๊ะแล้วกุมมือไว้ทั้งสองข้างแล้วเธอก็พูดต่อไปว่า คู่รักบางคู่ต้องจากกันด้วยความเกลียดความผิดหวังความโศกเศร้าแม้แต่มีความสุขก็ยังต้องจากกัน การที่คนเรามาพบกันก็เพื่อจะต้องจากกันในสักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว แล้วรู้ไหมว่าเราต้องจากกันไปเพื่ออะไรเพื่อในสักวันหนึ่งจะได้กลับมาพบกันอีกไงล่ะ อาแดงที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็เริ่มโทษตัวเองกับเหตุการณ์ในตอนนั้น นั่งลงที่พื้นดินข้างๆขาย่าของเมฆพร้อมกับกอดไปที่เอวจากนั้นก็พูดออกไปว่า ทำไมทุกอย่างต้องเกิดขึ้นกับผมด้วยล่ะครับทำไมปลายฝนต้องมาเสียชีวิตตอนที่อยู่กับผมด้วยผมต่างหากที่ดูแลเธอได้ไม่ดี อาแดงกอดย่าของเมฆพร้อมกับน้ำตาที่กำลังไหลออกมาย่าของเมฆค่อยๆโอบกอดอาแดงจนเขารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเหมือนว่าคำพูดของเมฆและย่าของเมฆจะเริ่มเยียวยาจิตใจได้บ้างแล้วจากนั้นย่าของเมฆก็พูดต่อไปว่า อย่าให้ความรักที่ลูกมีต่อปลายฝนต้องกลายเป็นความรู้สึกที่ทำร้ายตัวเองเลยนะแม่รักลูกเสมอและก็รักปลายฝนด้วยแม่เชื่อว่าสักวันลูกและปลายฝนจะต้องหาทางกลับมาพบกันอีกแน่ คืนนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่พระจันทร์ไม่เปล่งแสงสว่างอย่างที่เคย แต่ว่านั่นกลับทำให้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ที่สว่างมากๆสว่างกว่าทุกทีไม่น่าเชื่อว่าการดับแสงของพระจันทร์ จะทำให้มองเห็นดวงดาวได้อย่างชัดเจน เช้ารุ่งขึ้น เมฆก็ห่อของกินจากที่บ้านมาให้กับเจ้าผักบุ้ง เขาพยายามเดินตามหามันไปทั่วชายหาดทั้งสองแล้ว แต่ก็ไม่พบเลย เขาเลยคิดว่าเจ้าทรายคงจะอยู่ที่บ้านรับอรุณ เมื่อเมฆเดินมาถึงก็พบว่า ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ดูแปลกไปมาก หญ้าที่เคยขึ้นรกหูรกตากลับถูกตัดทิ้ง และดูสะอาดมากๆ ฝุ่นและเศษใบไม้รอบๆทางเดินก็ไม่มีเลย แถมประตูหน้าบ้านก็ถูกเปิดทิ้งไว้ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆตัวบ้าน เมฆก็ได้กลิ่นของน้ำซุปลอยออกมาจากครัวด้านใน เมฆคิดในใจกับตัวเองว่า นี่คงไม่ใช่ผีที่เขาลือกันใช่ไหมเนี่ย เมฆค่อยๆเดินเข้าไปในบ้าน สายตาของเมฆกลับตกใจมากๆ เพราะเห็นเป็นอาแดงที่กำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัว และมีเจ้าทรายที่ยืนรออยู่ข้างๆ พออาแดงได้เห็นเมฆเดินเข้ามาเขาก็พูดขึ้นว่า อ้าวเมฆมาทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียงล่ะ มาสิมานั่งกินข้าวด้วยกัน เมฆได้แต่ตอบรับคำเชิญของอาแดงแล้วก็นั่งลงที่โต๊ะอาหาร เมฆมองอาแดงด้วยความประหลาดใจ เพราะตัวของเขาเองก็รู้สึกว่าวันนี้บ้านรับอรุณสดใสกว่าทุกวัน ที่ห้องนั่งเล่นมีเพลงจากแผ่นซีดีเปิดอยู่ด้วย เป็นอัลบั้มเพลงของวงบอดี้สแลม เมื่อทำอาหารเสร็จเมฆและอาแดงก็นั่งกินข้าวด้วยกัน ทั้งคู่ต่างคนต่างไม่พูดอะไรออกมา พอกินข้าวเสร็จอาแดงก็บอกกับเมฆไปว่า เมฆ ถ้ากินเสร็จแล้ว เอาปลาทูทอดไปคลุกข้าวให้กับเจ้าทรายด้วยนะ เมฆที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มดีใจ และตอบรับอาแดงอย่างรวดเร็ว วันนั้นทั้งวันเมฆก็ช่วยอาแดงทำความสะอาดบ้าน และตกแต่งบ้านให้ดูน่าอยู่เหมือนเมื่อก่อน ทั้งรดน้ำต้นไม้ ปัดฝุ่นในบ้าน เช็ดกระจก ทำทุกอย่างที่อาแดงบอก บ่ายของวันนั้นที่โขดหิน อาแดงมายืนมองท้องฟ้าเหมือนเช่นเคยทุกวัน เมฆที่เห็นแบบนั้นก็เดินมาหาอาแดง ไม่นานนักก็ถามขึ้นว่า อาแดงครับ แต่เมฆยังไม่ทันได้ถามจนจบ อาแดงก็พูดตอบกลับมาว่า อาจะเลี้ยงมันให้นะ เจ้าทรายน่ะ เมฆที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากๆ ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา จากนั้นอาแดงก็พูดต่อไปว่า แต่เมฆต้องสัญญากับอามาก่อนนะว่า ถ้าปิดเทอมหรือมีวันหยุดยาวเมื่อไหร่ จะต้องรีบกลับมาหามันทันที สัญญาได้ไหม เมฆสัญญากับอาแดงด้วยความมั่นใจเกินร้อย พร้อมกับเกี่ยวก้อยสัญญากับอาแดง ก่อนจะเดินกลับไปเมฆหันกลับมาหาอาแดงแล้วถามไปว่า อาแดงครับผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ทำไมคนแถวนี้ถึงบอกว่าบ้านรับอรุณเป็นบ้านผีสิงล่ะครับ อาแดงหัวเราะเบาๆแล้วตอบเมฆไปว่า อาไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับบ้านหลังนี้ไง ตั้งแต่ปลายฝนไม่อยู่ อาก็ปล่อยข่าวโคมลอยไปอย่างนั้นแหละ เมฆทำพยักหน้าเข้าใจและกำลังจะไปวิ่งเล่นกับเจ้าทรายต่อแต่ก็ได้หยุดชะงัก แล้วหันมาถามอาแดงอีกว่า อาครับแล้วตอนนั้น ตอนที่อาแดงและปลายฝนจูบกัน ทำไมถึงมีแสงสีฟ้าเกิดขึ้นล่ะครับ เมฆถามขึ้นด้วยความสงสัยมากๆแต่อาแดงไม่ยอมตอบอะไรเมฆเลยเขาพูดเพียงแค่ว่า ไหนว่าจะถามอาแค่คำถามเดียวไง พอได้ยินแบบนั้นเมฆเลยไม่รอคำตอบแล้วเพราะสำหรับเขา การที่อาแดงตัดสินใจยอมรับเจ้าทรายแค่นี้ก็คุ้มค่าที่สุดแล้วเมฆและเจ้าทรายพากันไปวิ่งเล่นที่หาดทรายน้อยต่อความสุขของเด็กชายคนหนึ่งและสุนัขตัวหนึ่งที่ไม่มีความต้องการอะไรมากมายนักขอเพียงเพื่อนที่เข้าใจก็พอ ที่บ้านรับอรุณ เครื่องเล่นซีดีของอาแดงเพลงในอัลบั้มวงของ Body Slam ได้เล่นมาจนถึงเพลงแค่หลับตา เป็นเพลงที่ปลายฝนชอบฟังมากตอนที่ยังอยู่ที่นี่ อาแดงคิดถึงปลายฝนเขายังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนั้นคิดถึงรอยยิ้มความสดใส วันแรกที่พบกันคิดถึงคืนนั้นคืนที่ทั้งสองได้พบกับแสงสีฟ้า ระหว่างที่จูบกันด้วยความรักความปรารถนาของทั้งคู่ได้เกิดเป็นแรงอธิษฐานปลายฝนและอาแดงได้อธิษฐานขึ้นพร้อมกันในใจว่า ขอให้เราได้อยู่ในใจของกันและกันตลอดไป Voice over เสียงของปลายฝนดังขึ้นในใจของอาแดงว่า นี่คุณเพลงนั้นน่ะฉันชอบท่อนนี้มากเลยนะ ฟ้าครามสดใสหัวใจที่งดงาม จดจำไว้ ครั้งหนึ่งชีวิตฉันเคยได้รักเธอ